ลง
อย่าทำขวดนะขวดนี้ทำให้ตามาอีกนะ
ไปเดินทางนี้ โอ้ที่จอดกว้างขวางเนาะ เออ
เก็บพุทรามาตาก
นี่เดี๋ยวพาดู โห นี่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 โหเห็น เออเนี่ย ดูดิแหวก สวยดีเนาะขึ้นมาเห็นหมดเลย นี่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  ไหนมุมไหน นี่หู เมืองอะไรเมืองอะไรนะเตย เมืองเพชรเอ้ยไม่ใช่ อุทัยแหละ สวย อืมไปเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวพาไปดูที่ไหว้พระ ไป อืม แผนที่ อืม ไป เดี๋ยวถ่าย
ตอนเราอะนะเจ๊กว่าจะได้กินกุ้งเผาอะ
ของขาย ข้าวพระเต็มเลย
เคยได้กินไหมกุ้งอ่ะ
พุทรา
ได้แต่กลิ่น ไม่เคยหรอก
โอ้โห เพชร ปอ ต้องให้นายมา พระไง ตรงไปอีกนู่นไงเห็นไหมวัดอ่ะ ตรงไปอีกนั่นน่ะ ไหวไหม นู่นน่ะนั่นน่ะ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 
ถามว่า
โอ้นู่น วิว เดินพาชมนี่ก่อนเอ้ยนั่งตรงนั้นก่อนไหว้พระก่อน เออเอาแม่ใหญ่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่แผนผังจังหวัดอุทัยธานีโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันกว้างจังเนาะ กว้างมากเลยอ่ะ มันกว้างมากเลยอ่ะ โหสวยมาก นู่นโอ้โห โหสวยสวยถ่ายรูปหน่อย ลงได้ไหม โอ้โห ที่เที่ยวเยอะมาก แต่เราไปไม่ถูก อันนี้ไปมาแล้ว
นี่จะแผนที่เฉพาะ
เฉพาะอุทัยอ่ะใหญ่เนาะทำไมจังหวัดเขาใหญ่จัง อืม อืม โหอันนี้ดีมาก จุดไหว้พระ ตรงนี้ ไม่มีหรอกมั้ง
แม่ เสี่ยงเซียมซีดีกว่าเดิน
อืม นี่ก่อนนี่ เอาดอกไม้ธูปเทียนก่อน โอ้ไหว้พระกันแล้วเข้ามาข้างใน เสี่ยงเซียมซีกัน สวยมาก <laughs> เสี่ยงกันใหญ่เลย
ป้าได้เลขเดิม สองสี่สองสี่สี่สองสอง
สาธุ
ข้างหน้าภาษาบอก ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนไปนั่งตรงไหน ตีละครังนิ่งนิ่งนิ่ง อืม สวยมาก โอ้ย ต้องถ่ายรูปแล้ว
มาแม่มายืนนี้
อ่ารูปต้องเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อืม โอ้ สวยมาก สวยมากสวยมาก ไปกลับ ซื้ออะไรเตอะปอ ฮะ เอาดิเอาดิ ซื้อดิอ่ะจะซื้อมะขามอ่ะ ตังนี่แม่ตังแม่เนี่ยเอา อ่ะ
กินมาหาจีจ๋า
อ่ะ ใส่ตีว่าไปถุงแม่ใหญ่ปะ
หกล้านสิบสองล้านนะจ๊ะเลือกได้จ้า
เลือกสักใบหนึ่งส
ซื้อมาหกิใบซื้อมาสามใบแล้ว
เลือกได้เลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้มาอีกตรงนี้
จ้า
<laughs> ไปกลับ กลับ
ได้
กลับกลับเดี๋ยวแวะที่ไหนอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์โชเฟอร์ ตอนนี้เวลา นี่แล้ว ค่ะ นี่ ถึงตลาดเก่าสแกกังเหรอ เออ
นี่ไงพ่อ สิริกุลเบเกอร์ เบเกอรี่
นี่ใช่ไหมเออนี่ไง เห็นแต่ป้ายเนี่ยป่ะร้านอยู่ตรงหัวมุมนี่ป่ะล่ะเนี่ย
นี่ทางนั้นเลย
เออเนี่ยนะ
แถวเนี้ย
แล้วจอดรถตรงไหนอะ
ใช้ทางออกที่สามไปยังศรีอุทัย
นี่ไงกล่องขายเต็มเลยหาซื้อขนมปัง
ในร้านนู้นที่เราจับมา
อยู่ตรงไหนล่ะ
ดูนะ
อ่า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 ป่ะป่ะ ร้านอะไร
ร้านแป้ป้าอะไรสี สีอุทัย
นู่นใช่ไหมฝั่งนู้นนะ หาร้านขนมปัง อืม
ทางขวา
ขวามือ เข้าตลาดนะ
แหมมันก็อยู่ในตลาดอะหาที่จอดรถยาก
เออของพวกนี้มันต้องมันต้องอยู่ในตลาดไง
ไม่ใช่มันต้องอยู่แบบที่จอดข้างทางถนน
เนี่ยร้าน ขวามือ
ร้านนั้นนั่นหมด
สีอุทัย
ร้านไหน
ขยะหมด
ขวามือ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับ ต้องกินต้นตำรับเนี่ย
เนี่ยจอดได้แต่จอดไม่นานนะ
โอเค
ได้
ลงไปซื้อก่อน เออ ได้มา
หายากไหมเนี่ยอะไรนะเลย
อืม
โอ้โหถามเลยนะ
อร่อย กินไปแล้ว อร่อย ไส้ทะลักกันหมดเลย นี่ก็อร่อย ร้อนๆ นี่ไส้อะไรบ้างเตย
ราคา
หมูหยองกับลูกเกด
หมูหยองลูกเกด
ร้านขนมไทย
เดี๋ยวให้แม่ใหญ่หน่อย อันนี้ไส้ทะลัก นุ่มๆ อ่ะแม่ใหญ่ กินดิ มาก็ต้องกินชิม
ขายอะไร
อืมลืมไป
อ่ะ
แต่เนื้อขนมปังไอ้เตยมันกำลัง
การอยู่
อร่อยปะ
ร้อนเนอะอร่อย
เออ มันร้อนๆไง
แม่น้ำเลยนะสมัยก่อนคงจะ
อืม
มาทางเรือกัน
อืม
ที่บ้านพักไม่ได้หน่อยนะ บริการ